สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาทีนะครับ เย่ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้นะครับและแล้วนะข่าวที่ทุกคนรอคอยนะครับรวมถึงผมด้วยเนี่ยก็มีอัปเดตสักทีนะครับนะโอ้โหก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในคลิปเลยนะแต่เหมือนเดิมนะทุกคนก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับฝากไว้นิดนึงนะกับ PK24 นะครับผม PK24 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ @PK24 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอ้โหทุกคนมาข่าวซื้อขายข่าวย้ายตัวข่าวอัปเดตนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ข่าวแรกก็เป็นคนในภาพคนนี้เลยนะฮะหลังจากที่นะครับผมเป็นที่ถกเถียงกันมากมายนะในหมู่แฟนอาร์เซนอลนะครับผมว่าเฮ้ยทำไมอาร์เตต้าเนี่ยไม่ให้โอกาสชาลีปาติโน่เลยอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยนะครับ ก็พยายามอธิบายอยู่หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับว่ามันมีสาเหตุเพราะอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมหลักๆนะเดี๋ยวจะ recap ให้ฟังอีกครั้งสั้นๆนะครับหลักๆนะครับทีมเราเนี่ยต้องการเก็บน้องไว้อยู่แล้วนะครับแต่ชาลีปาติโน่เองเนี่ยชัดเจนว่าถ้าเกิดอยู่ต่อเนี่ยเขาอยู่ได้นะเขาไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าอยากที่จะมีโอกาสลงเล่นให้มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับซึ่งสิ่งนี้อาร์เตต้าไม่สามารถรับปาก ปาติโน่ได้นะครับเพราะว่าทุกทีมทุกคนเนี่ยนะครับมันต้องแข่งขันกันนะครับมันต้องมีการแข่งขันที่สูงขึ้นซึ่งชาลีปาติโน่เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขากลัวและเขาไม่กล้าแข่งหรืออะไรนะแต่เพียงแค่มันต้องการโอกาสลงเล่นเพื่อที่จะเป็นการไม่ถูกหยุดพัฒนาการนะครับด้วยวัยเท่านี้ก็เลยอยากที่จะย้ายออกจากทีมนะครับเพื่อไปหาโอกาสที่ดีกว่านี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็มีรายงานออกมาตลอดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นการย้ายถาวรนะครับผมแต่ว่าทีมเราเนี่ยก็หวงเด็กคนนี้มากก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดจะย้ายถาวรจริงๆเนี่ยก็ขอใส่ออปชั่นเงื่อนไขซื้อกลับไว้ก็แล้วกันนะครับแต่ข่าวมันก็เงียบมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับผมก็มีรายงาน Exclusive เลยนะจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมก็ออกมาบอกว่าตอนนี้นะครับชาลีปาติโน่เนี่ยก็ใกล้ที่จะได้ทีมใหม่แล้วนะครับผมก็คือสวอนซีนั่นเองนะครับผมทีมในระดับลีกแชมเปี้ยนชิพนะแต่ที่มันน่าเซอร์ไพรส์เล็กๆก็คือสวอนซีนะครับผมที่เป็นข้อเสนอเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นข้อเสนอในการของยืมตัวนะครับไม่ใช่การยืมไม่ใช่การซื้อขาดแต่อย่างใดนะครับเป็นการยืมตัว1ฤดูกาลนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ไอ้เงื่อนไขแบบนี้ทีมเราเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ยืมอยู่แล้วนักเตะเองเขาก็ อยากย้ายขาดเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆเนี่ยไม่มีทีมไหนยื่นมาแบบซื้อขาดจริงๆเนี่ยนะครับการย้ายแบบยืมตัวมันก็เป็นทางเลือกที่โอเคเหมือนกันซึ่งก็ตามรายงานจากอย่าง Exclusive นะของโรมาโน่เขาก็บอกชัดเจนว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นสวอนซีเนี่ยแหละนะครับที่กำลังจะได้ตัวชาลีปาติโน่ไปนะครับแบบยืมตัว1ฤดูกาลนะครับนะซึ่งก็ต้องบอกว่า เป็นก้าวกระโดดที่โอเคนะก้าวกระโดดที่โอเคนะครับเป็นพัฒนาที่โอเคนะครับปีที่แล้วไปอยู่กับแบ็คพูลใช่ไหมปีนี้มาสวอนซีอาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้ต่างกันมากแต่ผมมองว่า ถ้าเกิดว่าโจทย์คุณคือไปหาโอกาสลงเล่นนะครับทีมอย่างสวอนซีเนี่ย เป็นที่ที่โอเคแล้ว ก็น่าสนใจนะครับนะว่าจะได้ย้ายไปไหมนะครับแต่ผมคิดว่ามีโอกาสสูงแล้วล่ะนะครับ 70-80% แล้วนะครับกับชาลีปาติโน่นะครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับน้อง แล้วก็โอ้โหมากันที่ข่าวต่อไปฮะเดวิดลาย่านะครับผมอัปเดตกันหน่อยครับจากเดวิดออนสตีนนะครับผมก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ผม กำลังสงสัยเนี่ยนะครับผม ว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้นะครับเขาก็บอกว่า ดีลของลาย่าเนี่ยนะก็คือจะอยู่ที่ประมาณค่าตัว30ล้านปอนด์ใช่ไหม เป็นราคา เริ่มต้นเนี่ยนะครับผม25บวก5นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรารับทราบกันมาตลอดนะครับแต่ว่ามันก็จะมี keyword อยู่ keyword นึงนะครับก็คือบอกว่าระหว่างนี้นะครับที่ทีมเรายังไม่ปิดดีลสักทีเนี่ยเพราะว่ากำลังเจรจาเรื่องเอกสารระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับทีมเราอยู่นะครับนะมันก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับตอนของดีแคนไลท์นะครับผมที่ว่าแบบปิดดีลนานแล้วแต่ว่าเจรจาเรื่องเอกสารกันอยู่นะครับซึ่ง ไอ้แบบเนี้ยหลายคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมวะทำไมต้องไปเจรจาอะไรกันเยอะแยะวะ อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีในเรื่องของกฎ Financial Fair Play อยู่ด้วยนะครับดังนั้นการที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการที่พูดคุยกันเพื่อหาทางออกเนี่ยนะครับมันน่าจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าในเคสของดีแคนไลท์เนี่ยคนอาจจะไม่เห็นภาพมากนักใช่ไหมเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยดีลมันก็ ไม่ได้ต่างจากเดิมอะไรมากนะครับแต่ว่าลายย่าเนี่ยชัดเลยนะครับจากที่บอกว่าคาดการณ์กันไว้ว่าตอนแรกเนี่ยค่าตัว25บวกออปชั่นเสริมอีก5ล้านนะครับมันกลายเป็นว่าสรุปแล้วนะครับ ดีลของลาย่าก็คือฤดูกาลนี้นะครับเราจะยืมตัวมาก่อน1ฤดูกาลนะครับด้วยค่าตัวนะครับผมค่ายืมนะเพียงแค่3ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็มีออปชั่นเงื่อนไขบังคับซื้อนะครับอยู่ที่27ล้านนะครับก็คือในภาพรวมเนี่ยรวมแล้วเป็น30ล้านเหมือนเดิมนะครับแต่ มันมาแบบยืมตัวก่อนเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าปีนี้เราสามารถเอาเงินเนี่ยมาลงบัญชีนะครับผม Financial Fair Play เนี่ยนะครับผมของลาย่าเพียงแค่3ล้านเองนะครับแล้วก็ในฤดูกาลหน้าก็จะค่อยใช้เงื่อนไขบังคับซื้อเองนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าการตกลงครั้งนี้นะเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็หลังจากที่ได้คุยกับทีมเราแล้วเนี่ยเขาก็พยายามคุยกันแล้วก็หาทางที่จะ ช่วยกันนะครับที่จะทำให้ทีมเราเนี่ยหลบหลีกเลี่ยง Financial Fair Play นะครับนะซึ่งพอคุยกันแล้วเบรนท์ฟอร์ดก็โอเคแล้วก็ช่วยเหลือตรงนี้นะครับซึ่งไอ้เงื่อนไขที่บอกว่าถ้าเกิดว่าลงสนามเท่านั้นเท่านี้เราจะต้องใช้ เงื่อนไขบังคับซื้อขาดเนี่ยเป็นข้อเสนอที่เป็นเงื่อนไขที่ง่ายมากนะครับลงเล่นเพียงแค่ไม่กี่นัดนะ10นัด5นัดอะไรแบบนี้มั้งนะครับถ้าหากว่าลงเล่นแบบนี้แล้วเนี่ย ลงเล่นครบตามจำนวนปุ๊บบังคับซื้อทันทีเลยนะครับซึ่งทีมเราเนี่ยก็ซื้ออยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับดังนั้นไอ้เรื่องของเงื่อนไขอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันอย่างที่ผมบอกกันมาตลอดว่ามันเป็นการคุยเพื่อช่วยเหลือการหาทางช่วยกันในเรื่องของ Financial Fair Play นะครับซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองเขาก็ใจดีมีน้ำใจนะครับช่วยเหลือเรามาตรงนี้นะสรุปแล้วนะครับดิวลาย่าเป็นการยืมตัวก่อนนะครับผมด้วยค่าตัวเพียงแค่3ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ฤดูกาลหน้าจะบังคับซื้อ27ล้านนะครับถือว่าเป็นการเจรจาที่โคตรดีนะครับโคตรดีของทีมเรานะครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องมีการเจรจากันนานหน่อย นะครับนะก็ย้ำกันไว้นะครับโอเคลาย่าก็ประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็มาอีกข่าวหนึ่งนะครับผมก็เป็นนักเตะเราอีกหนึ่งคนนะครับผมก็เป็นมาควินยอสนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานจากเลอกิฟนะลีก สำนักข่าวชื่อดังของฝรั่งเศสนะครับเลอกิฟก็บอกว่าตอนนี้นะครับผมมาควินยอสนะก็ใกล้มากๆแล้วนะฮะที่จะย้ายไปร่วมทีมน้องนะครับผมไปร่วมทีมน้องนะครับทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโดยเขาว่ากันว่าจะเดินทางไปฝรั่งเศสภายในวันนี้แหละนะครับวันพฤหัสแล้วก็จะมีการตรวจร่างกายกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับก็น่าจะเปิดตัวกันภายในวันศุกร์นี้นะครับสำหรับมาควินยอสนะก็ยืมตัว1ฤดูกาลนะครับก็ถือว่าเป็นพัฒนาเป็นก้าวกระโดดที่โอเคนะปีที่แล้วไปเล่นอยู่กับนอริชทีมระดับแชมเปี้ยนชิพปีนี้ step up ขึ้นมาไปเล่นกับทีมในลีก ผมมองว่ามันเป็นพัฒนาการที่ถ้าเป็นกราฟก็คือค่อยๆพุ่งขึ้นอย่างแบบ อย่างถูกต้องแล้วก็มั่นคงอ่ะไม่ใช่ว่าแบบขึ้นสูงเกินไปไม่ใช่ว่าแบบอยู่กับที่เกินไปนะครับถือว่าเป็นเส้นทางที่ดูโอเคเลยกับมาควินยอสนะครับนะยอดเยี่ยมครับ แล้วก็โอ้โหวันนี้มาข่าวทีมอื่นบ้างทุกคนนะครับก็หลังจากลิเวอร์พูลนะยึกยึกยักยักยุกยิกยกแยก <laughs> อยู่นานนะครับกับดีลของโรเมโอลาเวียนะครับผมล่าสุดนะฮะมาแล้วครับมือที่3นะฮะก็คือเชลซีนั่นเองนะครับหลังจากที่เชลซีเนี่ยดีลของไคเซโดเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงสักทีหนึ่งนะครับนะเชลซีอยากได้จริงๆแหละแต่ว่ามันดูท่าจะจบยากนะครับก็เลยทำให้นะครับล่าสุดนะครับเมื่อคืนเทพเดฟนะออสตินก็ออกมารายงานว่าเชลซีนะครับผมยื่นข้อเสนอมาหาเซาแธมป์ตันแล้วเรียบร้อยนะครับผมที่ค่าตัว48ล้านปอนด์นะครับเพื่อขอซื้อตัวโรเมโอลาเวียนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าข้อเสนอนี้ของเชลซีก็ยังคงโดนปฏิเสธไปอยู่ดีนะครับเพราะว่าเซาแธมป์ตันมีราคาที่มัน ปักป้ายแปะป้ายไว้ชัดเจนมากๆนะครับว่า50ล้านปอนด์เว้ยยื่นมา50แล้วค่อยมาคุยกันนะครับซึ่งตอนนี้เชลซีก็มา48แล้วนะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับทีมที่คุยกันมาอย่างยาวนานเนี่ยยังคาอยู่ที่45อยู่เลยนะครับนะก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นเชลซีหรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ตัวไปนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าผมว่าลิเวอร์พูลอยู่เฉยไม่ได้แล้วอะนะครับเชลซีเข้ามาแบบนี้แล้วลิเวอร์พูลจะต้องรีบทุ่มแล้วล่ะนะครับถ้าเกิดช้ากว่านี้อีกอาจจะไม่ได้เลยนะครับซึ่งลิเวอร์พูลต้องหากองกลางตัวใหม่นะครับนะก็มารอดูกันนะครับ แล้วก็อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งนะครับผมกับณเดชน์คุกิมิยะแห่งตูรินบ้างนะครับ <laughs> ดูซานวลาโฮวิชนะครับก็มีรายงานจากโรมาโน่นะบอกว่าตอนนี้นะครับดูซานก็ยังมีคงได้มีการเจรจากับเชลซีอยู่เรื่อยๆนะครับนะอยู่เรื่อยๆนะครับก็ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะเขาก็ว่ากันว่าดีล swap นะครับระหว่างดูซานวลาโฮวิชกับลูกากูเนี่ยมันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าโรมาโน่เขาบอกว่าตอนนี้ยูเว่เนี่ยนะครับผมมีข้อเสนอที่ น่าสนใจให้เชลซีก็คือถ้าคุณอยากได้ดูซานวลาโฮวิชนะเราขายไม่แพงคุณเอาไปเลยเพียงแค่ราคา40ล้านยูโรนะครับถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ 35-36 ล้านปอนด์นะครับกับดูซานวลาโฮวิชอ่ะ30กว่าล้านอ่ะถูกมากๆนะครับแต่ ยูเว่บอกว่า30กว่าล้านปอนด์ก็จริงนะแต่เราขอลูกากูด้วยนะโอ้โห ยูเว่แม่ง โคตรเคี่ยวแล้วลูกากูแม่งเชลซีแม่งซื้อมา100 ล้านนะ <laughs> นึกออกป่ะคือจะเอาไปฟรีๆ แล้วก็บวกเงินไปอีกโอ้โหผมคิดว่าเชลซีไม่น่าจะยอมนะครับนะแต่โรมาโน่เขาก็บอกว่าตอนนี้นะลูกากูเนี่ยนะครับตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับยูเว่ได้ตั้งนานแล้วนะครับผมเซ็นสัญญากันยาว3 ปีนะคือยูเว่เนี่ยไอ้ลูกากูเนี่ยจ่อย้ายไปยูเว่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องดูกันว่าดีลเนี้ยเชลซีจะยอมหรือเปล่านะกับเงิน40ล้านยูโรนะครับบวกลูกากู แลกกับวลาโฮวิช ผมว่าแม่งไม่คุ้มว่ะ ถ้าเกิดจะเอาเงินบวกวลาโฮวิชนะราคาต้องลงกว่านี้สัก20ล้านยูโร15ล้านยูโรอะไรแบบนี้ผมว่าโอเคนะครับเพราะว่าแบบ ลูกากูมันก็มีมูลค่าอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะครับและ compare กันระหว่างลูกากูกับวลาโฮวิชอะราคามูลค่ามันก็คงจะไม่ต่างกันขนาดนั้นไหม นะครับนะก็ต้องมารอดูกันนะครับ แล้วก็เป็นข่าวเชลซีอีกข่าวหนึ่งก็แล้วกันนะครับเป็นเด็กเทพนะครับโอ้โหนี่เลยครับผมหลายคนคงงงว่าใครวะหน้ามันเด็กจังเลยนะครับเป็นเทพ FM อีกหนึ่งคนนะครับเชลซีก็ยังคงเดินหน้าคว้าตัวเด็กเทพอยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดก็เป็นคนนี้เลยครับดาวิดเวลลิงตันนะครับผม ดาวรุ่งชาวบราซิลนะครับผมก็ย้ายมาเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมค่าตัวอยู่ที่20ล้านยูโรนะครับผมบวก add-on นะก็เป็นเด็กคนนี้ก็บอกว่าเป็นเด็กเทพอนาคตไกลอีกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลบราซิลนั่นแหละนะครับนะเขาก็ตอนนี้เชลซีก็อย่างที่เห็นกันนะซื้อเด็กเทพมามากมายนะครับคนก่อนหน้าก็แบบแองเจโล กาเบรียลใช่ไหมนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเวลลิงตันก็ต้องบอกว่าเชลซีถือว่ามีวิสัยทัศน์นะมีการเสริมทัพดาวรุ่งเก่งๆเนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันแหละนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าคุณซื้อเข้ามาซื้อซื้อซื้อแล้วมันจะเก่งทุกคนอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับนะก็ต้องมารอดูกันนะครับ แล้วก็เป็นข่าวเชลซีอีกข่าวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เมื่อคืนข่าวเชลซีเยอะนะ ก็มีการประกาศ official มาแล้วนะครับว่าตำแหน่ง กัปตันทีมคนใหม่เนี่ยนะครับผมจะตกไปเป็นของรีซเจมส์นะครับนะหลังจากกัปตันทีมคนเก่านะครับอย่างอาจารย์เดฟนะเซซ่าอัสปิลิกต้านะครับผมก็ย้ายไปแอตเลติโกมาดริดนะทำให้ตอนนี้นะครับรีซเจมส์ก็ถูกเดบิวต์ขึ้นมาเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของทีมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าโอเคนะเพราะว่ารีซเจมส์เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นเด็กดาวรุ่งของสโมสรด้วยนะครับมี DNA เชลซีอยู่เต็มตัวนะครับนะผมว่ามันก็เฟี้ยวอยู่นะไม่ต่างจากเทนอาร์โนที่ได้เป็นรองกัปตันของแมนลิเวอร์พูลนะครับนะอะไรแบบนี้เลย ต้องบอกว่าก็เหมาะสมนะครับนะกับรีซเจมส์นะครับนะ แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับผม มาดูเวสต์แฮมกันหน่อยนะหลังจากเวสต์แฮมนะครับผมก็เจาะด้านนักเตะใหม่เยอะนะเอฟสันอัลวาเรสนะครับแม็กควายนะครับผมแล้วก็เจมส์วอร์ดพาวใช่ไหมแล้วก็ยังมีแม็กทอมอีกคนที่ก็ยังอยากได้อยู่นะครับนั่นคือขาเข้าของเวสต์แฮมแต่ขาออกก็มีเหมือนกันนะครับหลังจากที่ดีแคนไลท์นะครับผมตอนนั้นนะจำได้เลยว่าดิวดีแคนไลท์ เราเนี่ยกับเวสต์แฮมเนี่ยโหโดนเวสต์แฮมด่าเยอะมากโดนเวสต์แฮมแซะเยอะมาก เขามีถึงขั้นว่าบอกเลยว่าแบบไม่อยากให้ดีแคนไลท์ย้ายมาอาร์เซนอลเลยอาร์เซนอลมันทีมอ่อนมันเป็นทีมที่ไร้แชมป์มา20 ปีกัปตันทีมของเราจะไปอยู่ทีมแบบนี้จริงๆเหรออยากให้ย้ายถ้าเกิดจะย้ายจริงๆอยากให้ย้ายไปแมนซิตี้มากกว่าถ้าเกิดเป็นแมนซิตี้ติดต่อมาเรายินดีที่จะทำการค้ากับเขามากกว่านั่นคือสิ่งที่แฟนบอลเวสต์แฮมเขาเคยบอกกันนะกับตอนดีแคนไลท์นะครับแต่สุดท้ายดีแคนไลท์ก็เลือกมาทีมเรานะก็ผิดหวังไปนะครับแต่ว่าล่าสุดนะก็เป็นแมนซิตี้นะครับผมทีมที่พวกเขาเอาใจช่วย นะครับก็สนใจลูคัสปาเกต้า นะครับผมของเวสต์แฮมนะก็ต้องบอกว่าแหมถ้าเกิดเอาใจช่วยขนาดนั้นก็ ขายไปเถอะปาเกต้าเนี่ยขายให้ซิตี้ไปเลยก็คุณเชียร์นี่ใช่ไหมคุณเอาใจช่วยนี่ตอนดีแคนไลท์คุณบอกอยากให้ไปซิตี้นี่แต่ดีแคนไลท์มันมาทีมเราไปแล้วอ่ะโทษทีแล้วกันนะครับแต่ว่าปาเกต้าเนี่ยเขาอยากได้เนี่ยให้เขาไปเลยสิอย่าเล่นตัวเยอะใช่ไหมทีมโอ้โหทีมเป็นแชมป์เก่ามาขายไปเลยนะเวสต์แฮมนะ <laughs> เฮ้ยจริงๆเลยนะครับนะก็นั่นแหละซิตี้ก็ยังอยากได้ปาเกต้าอยู่นะครับแต่ว่าข้อเสนอราคา70ล้านเนี่ยยังโดนปฏิเสธอยู่นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าซิตี้จะทุ่มแค่ไหนนะครับนะแต่ผมมองว่าทุ่มไปเถอะเพิ่มอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็ขายแล้วซิตี้เวสต์แฮมเขาเอาใจช่วยคุณจะตายซิตี้ทุ่มไปเถอะ นะ <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับข่าวเช้าในวันนี้นะก็ต้องบอกว่าเป็นวันพฤหัสแล้วนะครับนะอีกแป๊บเดียวก็จะวันศุกร์แล้วทุกคนนะครับก็ใครไปทำงานก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับผมมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ 1 ทุ่มเรามาเจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับนะแล้วก็ฝากไว้สุดท้ายนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการกด Subscribe ให้หน่อยนะครับนะตอนนี้ ใน YouTube ผมเนี่ยก็ขาดอีกแค่ประมาณ 30 กว่าคนเองก็จะครบ 4,000 Subscribe แล้วนะครับ ใครยังไม่กด sub เนี่ยกด sub ให้หน่อยนะครับนะทุกคนนะขอบคุณนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน แล้วเจอกันตอนเย็นครับ 1 ทุ่มบ๊ายบาย สวัสดีครับ